สวัสดีครับ สุขุสุขคนพบพ้อกับบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ยายฝนจะกินปลาเผาไหม
มาชม มาชมปลาเผาน้ำบ่าวแอ๊ดครับมื้อนี้ยายฝน อยากกินปลาเผาพอดีลูกทั้งทงฝาแฝดครับ เลยกำมึกโต มันตกได้ครับ เขาเลยเอามาให้ สามตัวครับปลานิ่น เป็นปลานิ่นไอ้น้องธรรมชาติครับบ่แม่นน้องธรรมชาติออกแบบว่าเฮาบ่ได้ใส่บ่ได้ให้อันหัวอาหารมันนะครับ ปล่อยเลี้ยงตามไร่นา เด็กน้อยเขาละตกเล่น เขาเลยเอามาให้ครับสามตัว เลยสิย่างสู่ยายฝนกิน กับตำบักหุ่งครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งหมักในถั่วดินครับ เต็มหัวเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ยายฝนอยากอยู่แล้ว
จัดให้ครับยายฝน อ่ะจังไดก็ ไปรับเชียร์รับชมกันเบิ่งครับ ว่าสิแซ่บหรืออร่อยส่ำใดเผาปลามื้อนี้ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวแยกก่อน ฮ่าฮ่า
มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่งกับยายเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนง่ายบ่ต้องหวัดดีก็ได้พอก็ได้ยังกินอยู่
อืมบ่เห็นดอก
บ่เห็นครับบ่เห็นดอก
เออ ปลาเผาครับปลาเผาพี่น้องปลาเผาตำมุ้งมื้อนี้
กินโลด
จดจดที่เราครับ ภาพจากไกลแน่จังหน่อยมื้อนี้
กิน
อ่ะ
สตอ
กินป่ะ
อืม
ทานไปเฮา
ปลาบ่อ้วน
ปลา อืม
เอาจานพ่อพ่อ
ปลามันธรรมดามันแข็งแรงมื้อนี้ จริง อืมเนาะ เอาออกมาตัวนี้เนาะเอาว่าไง ปึ๊บ มอปลาตัวใหญ่ ดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ผักเต็มถาดพี่น้อง ผักแวนพร้อม ผักแวนไปไปเก็บมาจากบ้านนะครับ
จะกินว่า เอาปุ่นจะกินเองงั้นปะ
ฮะห่วย <laughs> โอ้กับปุ่นได้ฝน
ถ้ากินเองก็ถือว่ากิน
ครับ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 โอ้ย
อืม
เอาเอาเอา
หมุนอยู่ลูกกองลูกกองอยู่ผู้เดียวนะพ่อ
กิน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 เฮา แซ่บแซ่บแซ่บน้องกันพี่น้อง ตำหุ่งกับผักแวน เอากัน อืม
อืมกิน
ครับ ยัง
ยัง
เอายัง
เอายัง
ไม่เผ็ดบ่พ่อเผ็ดบ่
เอาเดี๋ยว
อืม
เป็นแนวพลาเนาะ
ข่อยจะกินนี่ข่อยกินเปลือกมันเนี่ย
อ๋อตันเปียกมันน่ะ
ได้เห็นได้ข่อยจะกิน
อืม บ่เห็นดอกข่อยแค่เรียกซื่อ
เออโดนกู
เอ้า
ก็สิกินอิหยังเนี่ยก็บ่มี
เอ้าไอ้เนี่ยอยู่จังน้อยสัตว์ เนี่ยมันบ่อยากแข็งเนาะมันปลาบ่ในมันบ่
ปากบ่มัน
ผลบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ปักขางามปักขาปัก
ก็ชุนให้เก่งงี้กูรับไม่ได้ ไม่ได้
เออ
ยาดียาดีลาตาเป็น อ้าวไอ้เหี้ยจะโก้โก้ละ ตาย
อืม หนักเนาะ
เหนือเสียงเสียงครับ
อืม
ไปย่างปลาชุบบ่ไอ้ ฮะ
อืม
ย่างปลาชุบบ่
หน่อยทุกแล้วเนาะ มันสิลาปลามัน
ปลามันเป็นหยัง
ปลามันเป็นยังแล้ว มันบ่ในมัน เนี่ยมันบ่ได้ละ ปลาต้องสาได้นี่
อืม
เนาะ มันเป็นแนวใดบุ
ครับ
มีการกู
นี่แล้ว
อืม ผมบ่ค่อยดีบ่ปีนี้
มันบ่ถูก
เนาะ
มันบ่ถูกเบิ่งแต่สีมันยังบ่แข็ง บ่หลาย
บ่
อืมมาก็ก็
อืมอืม
เออเออขอเถอะอืม กลาง ไก่กินอะไรแบบเนี้ย เอาเอาเถอะ
อืม ว่าเนาะ
ไม่เอาหรอกน่าบ่สะดวกที่จะว่างเอาบ่ว่าง อย่าหาตัวใหญ่มาอย่างเองเอ็ด
เนาะน้องในเนาะสิมีปลาเนาะ
ของกูกู
น้องคุณ
น้องปูนบ่
อืม
โอ้ยหลายคนแล้วเนาะน้อง
กินเมื่อไก่มันกลางหลาย นี่กระดูก
พอดีแล้วให้ไก่กินกับพอดีต้มไก่มาเลี้ยง
อืม กลางหลาย
หนึ่งเช้าเนาะ
บ่คือปิ้งปลาบ่สุก
อืม
เป็นได้บ่
ปิ้งปลาบ่สุก
นั่น
ปานหมดเนี่ยมันแค่
เฮ้ย
บ่แม่นดอก
อืม
มันต้องแกะจังหน่อยนะพ่อเวลาบ่
เหมือน
เอามึงลองหนังไป
อืม
ลองหนังให้เป็นฝน เบิ่งตัวนี้มันมึงบานแข็ง
ใช่ไหมข้อยก็ย่างแต่เจ้ามาพุ่นเด้ เจ้ามานอนพุ่นเนาะ ชั่วโมง
ตำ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  ตำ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 ไปเฉยเหมือนกันนะ
ไม่รู้ป่ะ
อืม
คือกันเนาะ
ครับ
โอ้โห นี่เรามี
แซ่บแต่ตำบักหุ่งล่ะ
ได้ เอาเรื่องเรื่องไม่ตาย
เก็บปลาบนเนาะเมื่อกี้ว่าคนแรงเนาะ ไปบ่
อืม
อืมแกเพิ่นบ่ได้เรื่อง หมออ่อนยังแซ่บ
มันบ่สุก
สุกอยู่น้ำมันถังแล้ว
อืม
เป็นจั่งใดบุ
เรื่องปกติ
อืม
เรื่องปกติพอพยายามป่ายามใดยามนั้น
บ่คันมันบ่สุกเนี่ยมันแข็งเด้ เนี่ยมันสิเหนียว อันนี้มัน
อืม
แล้วไปเอายังก่อน
อาหารใหม่หมา ของตำหมู่บ้าน
เรียกไม้ตัว
โอ้ยหมาของยายจอยสองตัว
อืม แล้วให้เจ้าคุณไปเฝ้าเพื่อนบ่ มันไปอยู่บ่
อ๋อ นี่ลูกสาวเขา
มันจะรับมาจากลอยเนี่ยแต่มาถามลอยบ่
อืม มันต้อง มันจะไปเกิด
หลายมือ ไม่คือเก่า
นั่นแหละ เปิดจูตั้งเบิด
มันจำอื่นชูเบิดบ่
เบิด
อืมโอ้ ใครเก่ง
แซ่บๆพี่น้อง
อืม
อืม
ปลาอย่างเนี้ย
บ่
ปลาไม่แต่ดู
บ่อ้วนขนาดปลาปลาเลี้ยงตามบ่อเนาะ
อ๋อมันบ่กินหัวอาหารจ้อยเห็นปลาป่วย ปลาป่วยมันกินหัวอาหาร
ส่งมาถามได้เท่าก่อน เอาปลาบ่หั่นซื้อเบ็ดไปตกกันเลย ตั้งคลิปโต ไปถามโต อืม
ต้องทำใจอ่ะปลาปีนี้
มันแม่น ปลาป่วย ปลาขาดอาหาร
ป่วยต้องสามตัว
ปลาเบิ่งขี้ต้มปลาคอมือแรงพ่อ ที่ไปใช้เบ็ดมา แซ่บคือกินยากไปต่อ
อืมกินโลด
เป็ดคือบางนาแรกเขาเป็นมันนะ ปลาบ่มัน คือปากปูนว่ะ นะ ตำหูก็แซ่บ ตำน้ำได้บ่เคยพลาดว่ะ ปลาแดกรอบนี้มันนัวไงไอ้ เขาต้มรอบนี้มันนัวจะว่าบ่
อืม ครับครับ
อืม เขาตำอารมณ์เสีย ปรุงไว้แต่อารมณ์ดีเนาะ ตำไม่ว่ากินน้ำได้บ่เคยพลาดพี่น้องเออตำหุ่งไหม นี่จะให้เหม็นได้มื้อนี้ก็ได้ เอาลงมา เอาปืนสองจับก็สิบ่เบิดบ่เลย น่ะ อืม อืมครับ
อิ่มละ
เนี่ยเอา
เอาอะไร
เอาเพื่อกัน
ใหญ่ๆครับพี่น้อง
ฮะ คือจังซี่อ่ะ
อืม
ฮะ
อืม
คือจังซี่เนี่ยไปตรงปากตัวเอง
เอา ตรงให้เนาะ ไม่ตรงนี้ล่ะ
เอา ให้ก็แทะไปตำเคย
อืม
ว่าคุ้มบินต่ำนี่ จับทอดกินมาแล้วได้เนี่ย มันพี่น้องเนาะ
เออได้กิน
จับได้หลายมันขวยไก่กิน
เขาสิเอากับบ่หลาย
แมันบ่ นี่ตัวเดียวนี่เป็นเป็นมา เอ้า มากี่แตก
อืม
ผม เขาบอกเขาเก่งใจ เขาบอกกล้ากินเบิด
เนาะ ทำนี่ละทุกคน ขึ้นละ
แต่ก็เตี้ยไม่ก็กินได้ เดี๋ยวลูก
เอาบ่
ลูกเขา
ไปทำนี้ก่อนครับพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนก็ได้ ให้ยายฝนเราลำล่าเอา
โอ้มือยังเปื่อนอยู่พี่น้องเดี๋ยวพี่ มากินข้าวยัง
เราอยู่นี่ละ
เอาไว้ทำหนึ่งพี่น้องนะ ได้ได้กี่เล่มไหนมันเกี่ยงเท่านี้มันจังจะได้คุยยังไงสิ ก็มีเด้อ แล้วก็ขอบคุณที่ฝากที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอแรงใจแรงใจนะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ